สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ หนิงก็จะใช้ Cotton Pearl นะคะ ขนาด 3.5 มิลนะคะ ม้วนนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ 190-200 กรัมนะคะ บวกลบ 5% นะ บางม้วนอาจจะ 189 อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นเข็มขนาด 5 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นหัวทอง 5 มิลก็เท่ากับประมาณ 8/0 ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ที่คั่นลายค่ะ เข็มเก็บงาน กรรไกร แล้วก็ สายวัดนะคะ การขึ้นต้นงานแบบนี้จำเป็นที่ต้องมีสายวัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะ เราจะพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ เหลือไว้ประมาณ1ฟุตนะ เอาไว้เย็บ ข้างบนหมวกนะคะ บิดนะคะ ให้ด้านสั้น ด้านสั้น หรือว่าด้านปลายอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็สอดเข็มขึ้นมา เกี่ยวไหมลอดห่วงมานะคะ เราจะถักนะคะ โซ่นะคะ เกี่ยวมาอย่างนี้ ถักโซ่ทั้งหมดประมาณ 35 เซนนะคะ อันนี้ทำไซส์เด็กนะ ถ้าของผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ 40-45 เซนได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาถักงานมันตัวลายที่เป็นตัวหมวกนะคะ มันก็จะทำให้งานขยายไปอีกนั่นเองนะคะ อันนี้หนิงจะถักให้ได้ 35 เซน แล้วก็ใช้วิธีการวัดเอานะคะ ง่ายดี ถักเราก็ลองวัดดู พอมันเลยใช่ไหม ปึ๊บ ถอน เท่านี้เลยนะคะ คั่นลายไว้นะคะในหลักสุดท้ายต่อมานะคะเราจะถัก โซ่3นะคะแล้วก็ถักพอ1คอลงในหลักโซ่ที่5หรือว่าหลักที่ถัดจากที่คั่นลายมาทางซ้ายมือนะแบบนี้ค่ะ รวบทีละ2ห่วงนะคะพันจิ้มลงไปในหลักนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็รวบทีละ2ห่วงทีนี้เราอันนี้เราออกเลยแล้วก็ มาคั่นไว้ในโซ่หลักที่3เมื่อกี้นะคะ นี่นะคะข้างบนเลย เดี๋ยวเวลาจบงานจะได้มาจบตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะ พอ1คอนะคะจนสุดปลายโซ่นะคะแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จหลักสุดท้ายนะคะเราก็นำปลายอีกข้างหนึ่งมานะคะเพื่อที่จะจบงานแล้วก็เชื่อมให้เขาเป็นวงกลมนะคะ จิ้มไปที่โซ่หลักที่3นะคะที่คั่นลายไว้ เกี่ยวไหมลอดห่วงมานะคะนำห่วงซ้ายลอดมาขวานะคะคือการรอหอทีนี้หนิงจะทำลายแบบง่ายๆเลยนะคะแล้วก็สร้างลายด้วยการเว้นช่องว่างนะคะมาดูเนาะ โซ่3คั่นลายไว้นะคะ ถักพอ1คอไป1อันนี้โซ่นี่นับเป็น1หลักนะคะพอ1คอนี้ก็เป็นอีก1หลักเป็น2นะคะ3 4นะคะให้เพื่อนๆถักโซ่1เว้น1หลักนะคะแล้วก็ถักพอ1คอ โซ่1เว้น1หลักแล้วก็ถักพอ1คอ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ถักพอ1คอไปอีกนะคะ1 2 3เนี่ยนะคะรวมกับของเดิมตรงนี้เป็น4สังเกตดูนะ เสร็จแล้วนะคะถักโซ่1เว้น1หลัก พอ1คอโซ่1เว้น1หลักแล้วก็พอ1คอค่ะ แล้วก็ถักทึบนะคะ1 2 3รวมกับตัวเมื่อกี้นะคะก็เป็น4โซ่1เว้น1หลักพอ1คอ1ครั้ง โซ่1เว้น1หลักแล้วก็พอ1คอในหลักถัดมา ถักเพิ่มนะคะอีก3หลัก1 2 3 รวมกับของเดิมเป็น4หลักแล้ว โซ่1เว้น1หลักพอ1คอ โซ่1เว้น1หลักพอ1คอ แล้วก็พอ1คอทึบอีก3โซ่1เว้น1หลักพอ1คอ โซ่1เว้น1หลัก แล้วก็พอ1คอ แล้วก็พอ1คออีก3หลักนะคะ โซ่1เว้น1พอ1คอ โซ่1เว้น1พอ1คอ แล้วก็ พอ1คอไปอีก3โซ่1เว้น1พอ1คอ โซ่ต้องเก็บไหมให้หมดนะหนิง เกี่ยวไม่หมด โซ่1เว้น1พอ1คอ แล้วก็ ถักไปอีกนะคะ ทีนี้นะคะ สังเกตว่ามันจะ เหลือนะคะไม่ครบอ่ะโซ่1เว้น1พอ1คอ แล้วก็โซ่1ใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องเว้นนะแล้วก็มารอหอตรง โซ่ หลักที่3ที่คั่นลายนะคะ ก็ถือว่าลงล็อกพอดีเหมือนกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวหนิงจะถักให้ดูเป็นชุดนะคะเพราะว่าเขาจะถักแบบนี้2ชุดนะคะแล้วก็อีก2ชุดก็จะถักสลับกันนะคะเพื่อนๆมาดูนะ1 2 3 คั่นลายนะคะ1 2 3โซ่1นะคะ พอ1คอลง ตรงของข้างล่างเลยนะคะ โซ่1แล้วก็พอ1คอตรงกับลายของข้างล่าง ตรงที่เป็นพอ1คอทึบเราก็ถักพอ1คอทึบไปเลย แบบนี้นะคะ แถวนี้มันจะถักซ้ำกัน มันก็จะได้ช่องตารางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะ แบบเดียวกันนี้จนสุด ตัวงานนี้นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะเหมือนเดิม โซ่หนึ่งแล้วก็จบงานนะคะ เป็นตารางนี้พอดี ทีนี้นะคะเราก็จะขึ้นแถวใหม่นะคะ โซ่3ก่อนนะปึ๊บ คั่นลายไว้ที่โซ่หลักที่3ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้โซ่อีก1หลักนะคะ โซ่3เมื่อกี้แทนพอ1คอ นี่คือโซ่1หลักนะคะ เว้น1หลักใช่ไหมคะ ถักมาอย่างนี้ โซ่1นะคะ เนี่ยเราก็เว้นตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็มาถัก ในนี้ค่ะ ในช่องโซ่1ตรงนี้นะ1 2 3 4อย่างนี้นะคะ โซ่1ตรงนี้ก็เว้น1หลักนะคะ ก็ ถักแบบนี้ โซ่1แล้วตรงนี้ก็เว้นค่ะ แล้วก็มาถัก คล้องไปในโซ่นี่นะคะ 2 3 4นี่นะคะ เพื่อนๆสังเกตดู ตัวช่องว่างอะค่ะ เขาจะสับหว่างทุกๆ2แถวนะคะ จะถักซ้ำลายเดิม2ถักแบบนี้นะคะ อีก2อันนี้เดี๋ยวหนิงจะถักให้ดูนะคะ ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ โซ่1เว้นปุ๊บก็ให้คล้อง ตรงโซ่ ช่องโซ่นะคะ โซ่1เว้น โซ่1เว้นนะคะ โซ่1นะคะ แล้วก็เว้น โซ่1 นี่นะคะจบแถวเราก็จะมารอห่อตรงโซ่3ตรงนี้นะคะเพราะว่าโซ่3เนี่ยมันก็เท่ากับพอ1คอ1หลักนั่นเองค่ะ รอห่อไปเลยแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นแถวใหม่นะคะเราจะถักแบบนี้2ชุดนะคะเพราะว่ามันจะสลับกับข้างล่างเพื่อนๆสังเกตดูว่าลายเขาจะสับหว่างกันนะคะ โซ่3เสร็จนะคะเราก็คั่นลายเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็โซ่อีก1หลักนะคะ แล้วก็ถักพอ1คอ เนี่ยค่ะแล้วก็ถักซ้ำกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถักให้จบแถวนี้นะคะให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะได้ดูวิธีการขึ้นแถวต่อไปนะคะเพราะว่าที่เหลือนะคะก็ให้เพื่อนๆไปถักนะคะสับหว่างจนได้ความสูงที่ต้องการนะคะในที่นี้นะคะความสูงของหมวกนะ อยู่ที่23ขึ้นไปนะคะประมาณ 23-25 เซนเนาะ แต่ว่าตัวลายตรงนี้ค่ะลายที่เราถักตรงนี้เราจะถักแค่20เซนนะคะก็คือจะเลยไปนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสเรื่องความสูงนะคะเพราะว่า ถ้ามันยาวไปก็สามารถพับเป็นขอบหมวกได้แบบนั้นนะคะ เอาให้แบบให้มันลงล็อกลายพอดีนะคะแบบว่า ลายละ2แถว2แถวอย่างเงี้ยไปพอดีแถวก็จะสวยกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปถักขอบหมวกนั่นเองนะ นี่นะคะจบงานเสร็จปุ๊บอันนี้นะคะเราก็จะมาถักตามผังของ2แถวตรงนี้นะคะ โซ่3คั่นลายนะคะ พอ1คอนะคะ ลงในช่องโซ่นี้ จิ้มลงไป แล้วก็จิ้มลงไปอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้ก็เท่ากับว่ามีพอ1คอ4หลักนะคะโซ่3แทนพอ1คอ1หลักแล้วก็โซ่1เว้นไว้1หลักใช่ไหมคะแล้วก็ พอ1คอโซ่1เว้น1หลักแล้วก็พอ1คอค่ะ พอมาเจอช่องโซ่1ก็พอ1คอ1พอ1คอ2 3รวมกับตัวนี้ก็เป็น4เห็นไหมคะแล้วก็โซ่1เว้นนะคะ พอ1คอ โซ่1เว้นพอ1คอ ลงข้างล่างก็จะถักพอ1คอเข้าไปในช่องโซ่เลยนะคะ โซ่1นะเกินนะคะแอบเกินเผื่อให้ ถักแล้วก็นับด้วยนะคะนี่ โซ่1เว้นแล้วก็พอ1คอ โซ่1เว้นแล้วก็พอ1คอนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าช่องว่างอ่ะเขาจะสับหว่างกันไปอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ไปถักนะคะสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จนได้ความสูงตามที่ต้องการที่หนิงแจ้งไปนะคะแล้วก็กลับมาพบกันเพื่อจะดูวิธีการถักขอบนะคะในที่นี้ของหนิงอ่ะก็จะอยู่ที่20เซนนะคะ ประมาณ20เซนแต่ว่าถ้ามันจะเลยเพื่อที่จะให้มันครบพอดีกับตัวชุด ของช่องว่างแบบเนี้ย2แถว2แถวแบบเนี้ยก็ให้เลยไปแถวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เราค่อยมาเจอกันตอนที่ถักขอบหมวกกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถักได้ขนาดตามที่ต้องการนะคะแต่ว่า เขาจะยาวกว่า20เซนนะคะเพราะว่าพอ20เซนเนี่ยมันจะ มันจะขาดไปช่องหนึ่งขาดไปแถวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ประมาณไม่ได้ประมาณอ่ะอันนี้21เซนนะคะ21เซนทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถัก ขอบนะคะ ขอบหมวกหนิงจะถัก แค่2แถวนะคะ เพราะว่าเป็นลายง่ายๆนะลายพอ1คอเท่านั้นเอง ขึ้นต้นนะคะด้วยโซ่3ขั้นลายไว้ เราจะถักพอ1คอทึบอะเหมือนฝั่งนี้นะคะ ที่เป็นโซ่ก็พอ1คอไป แบบนี้นะคะ ที่เป็นพอหนึ่งคอเราก็ถักพอหนึ่งคอตรงๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องถักแน่นมากนะคะ เราไม่ได้ต้องการให้เขา ขนาดเล็กลงนะคะ เราจะแบบเหมือนกับเก็บความเรียบร้อยของลายนะคะ ก็ทำถักขอบไป แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ถักแถวนี้จบแล้วก็มาดูวิธีการขึ้นแถวต่อไปกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นอีกแถวหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เป็นพอหนึ่งคอขอบหมวก แล้วก็จะมีการเก็บ ปลายไหมจบงานใช่ไหมคะ แล้วก็มีการเย็บด้านบนหมวกด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปถักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงหลักสุดท้ายเนาะ ของแถวนี้หนิงก็จะจบงานนะคะ เหมือนเดิมเลย ลอหอ แล้วก็โซ่3หลัก ขั้นลายไว้ แล้วก็ ถักพอหนึ่งคอนะคะ ไปในทุกๆหลักเลย เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปถักให้จบแถวนะคะ ค่อยกลับมาเจอกันตอน จบงานแล้วก็เก็บไปใหม่เนาะ เราก็ลองวัดดูก่อนก็ได้นะคะว่า มันประมาณ23ได้ไหม ฮ่าฮ่า25เลยนะคะ ก็โอเคแล้วล่ะ25 2แถว เพราะถ้ามันน้อยกว่านี้ ถ้ามันน้อยกว่านี้มันจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ถ้ามันมากกว่านี้มันก็จะแบบ ยาวไปสำหรับเด็กน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ถึง แถวสุดท้ายหลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาดูการจบงาน เก็บไปใหม่นะคะ ก็คือรอหอเหมือนเดิมเลยปุ๊บอย่างนี้นะคะ ดึงให้แน่นแล้วก็เกี่ยวไหมมาอีกครั้งหนึ่ง ดึงให้แน่นนะคะ ตัดไหมได้เลย ก็เหลือประมาณนี้นะคะ มันดูยากนิดนึง เพราะว่า หนิงใช้จากข้างในใช่ไหม เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเอาไปถักผสมกับสีอื่นเนี้ยก็ได้อีกสักใบหนึ่งได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าถักแค่เขาที่เหลือเนี่ยไม่น่าจะพออีกใบนะคะ พอเราจกจากข้างในมันเหมือนว่ามันเหลือเยอะมันก็ไม่เยอะนะคะเบาๆเลยแหละ นี่นะคะเราก็จิ้มลงไปกลับเข้าไปข้างในอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้ง ทีนี้ก็ เก็บนะคะ เก็บปลายไหม หลัง ตัวงาน ตรงนี้นะคะเรียบร้อยเป็นชายหมวกนะคะทีนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ เย็บให้เขาเป็นหมวก ตรงนี้นะคะที่เราไม่ได้เชื่อมเนี่ยเราก็จะ เชื่อมนะคะเย็บ ปึ๊บเรียบร้อยชิดกันแล้วนะคะก็เหลือก็เย็บขึ้นลงนะคะอย่างละทีละ3หลัก แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะ นำเข็มนะคะเข้ามาด้านในก่อน ลูดนะลูดลูด จัดให้มันเป็นจีบๆนะคะประมาณนี้ พลิกงานข้างใน จับแน่นๆนะคะดึง แล้วจับจีบให้เขาแบบ เป็นทรงจีบๆอย่างนี้นะคะ ให้เรียบร้อยปึ๊บ รูดแล้วนะคะเราก็จะเย็บ เนี่ยค่ะพอชิดสนิทแล้วนะคะ ก็จะเก็บไปใหม่แล้วนะคะสะกิดปุ๊บนึง แล้วก็พัน ล็อกไหมไว้นะคะ ที่เหลือ ก็เก็บ ปลายไหมหลังงานถักนะคะ หนิงจะเก็บแนวนอนแนวดิ่งลงมานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะงานที่ได้มีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปขนาดกันนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมวกเด็กนะคะนี้เราก็จะมาวัดขนาดกันนะคะ งานที่ได้มีรอบศีรษะนะคะ ประมาณ44เซนนะคะซึ่งใส่แล้วก็จะยืดได้ถึงเกือบ50เซนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตัวขอบหมวกจนถึงตรงที่เริ่มต้นตรงนี้นะคะก็อยู่ที่25เซนนะคะก็ถือว่ายาวพอสมควรแต่ว่าเด็กๆใส่แล้วก็สามารถพับขอบขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะประมาณนี้ได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะเขียนเข้ามาถาม คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับหนิงได้ที่หนิงสิริ Facebook Fanpage ได้เลยค่ะอุปกรณ์ต่างๆนะคะซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่เวลาลงวิดีโอใหม่ๆก็จะได้เด้งเตือนกันนะคะแล้วก็เราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะ